แค่กด skill 4นะปึ๊บ อยู่แล้วทำไงต่อกด skill 1ต่อยแล้วผมแล้วกดดู damage นะ damage ว้าว ความแรงนี่มันคืออะไรกันนะทุกคนนะ damage อะไรครับเนี่ย สวัสดีพี่น้องชาวไทยทุกคนนะฮะ อันนี้อยู่เกม Roblox Anime Mania นะครับ วันนี้ผมจะมา รีวิวตัวละครนะ ตัวละครที่จะรีวิวมี The World Over Heaven อยู่ของเรานะทุกคน ที่ความหายากของมันก็ หายากที่หายเลยนะก็จะได้มา แล้วต่อไปก็โจรูดูโจบานาของเราใช้ผู้ที่มีความฝันนะทุกคนนะอยู่นี่นะเวล80หมดแล้ว แล้วก็จอร์ดี้ จอร์ดี้ไม่ใช่จอร์ดี้นะไม่ใช่จอร์ดี้โจสตาร์นะทุกคนนะ ของเรา 80หมดแล้วนะก็จะฟาร์มได้ โอ้ ตาแทบเล็ดนะทุกคนนะ โอ้เหนื่อยเหลือเกินนะ แล้วก็เราไปดูผมมาใส่นี่เพิ่มเลยนะอะไรวะ ใส่ trait ของมันนะ Trait นั่นแหละ อันนี้ของเนียวผมเป็นแอร์แพ็กนะแอร์แพ็กของเรานะ แอร์แพ็กจะบวก damage 5% นะ 5% กับลด damage 5% เหมือนกันนะปูนะ อันนี้คือของดีมากเลยของดี ต่อไปก็โจลูโนโจบานาของเรานะผม นี่นะไซเทรด ไซเทรด godly นะคนนะ godly โอ้บวก damage 8% นะ ความแรงนี่คืออะไรกันนะ แรงที่หมายเลย แล้วก็ จอร์ดี้โจสตาร์ของเรานะ นี่ godly เหมือนกันนะ ขอข้อดีอีกแล้ว กว่าจะหาได้ไอ้เหี้ยสุ่มไปกี่หมื่นก็ไม่รู้ <laughs> ทุกคนนะ ต่อไปเรามารีวิวตัวละครเลยเริ่มแรกเราต้องรีวิวด่าน ที่แบบ ฟาเพชรง่ายด้วยด่านนี้ ด่านหัวใจมหาชนเลย All for One Duo นะครับผมด่านนี้ All for One Duo ด่านนี้ฟาร์มง่าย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 มากสำหรับ Dio Over Heaven ของเรานะ โอ้ตัวจริงครับลิขสิทธิ์ทุกคนนะลิขสิทธิ์ ลิขสิทธิ์ โอเคครับผมนะวิธีการฆ่าง่ายของมันนะ มันมี combo ของมันง่ายๆ easy ดูมาแค่กด skill 4นะปึ๊บ อยู่แล้วทำไงต่อกด skill 1ต่อยแล้วผมแล้วกดดู damage นะ damage ว้าว ความแรงนี่มันคืออะไรกันนะทุกคนนะ damage อะไรครับเนี่ย 8,250 นะ แรงจัดเลยนะทุกคน ต่อไปก็จะฟาร์มตัวต่อไปคือโจโรโนโจบาน่าของเรานะ โอ้ยลิขสิทธิ์อีกแล้ว โอ้ยลิขสิทธิ์โอเคครับผมนะโจโรโนโจบาน่าก็ใช้เพียงแค่2 skill อีกแล้วทุกคน
これがレクイエム
แล้วก็แค่ยิง
だ。
เงียเงีย เงียเงียเข้าไปแบบยิงเข้าไปนะ อ้าวตายเลยเหรอวะ easy มากเลยนะ easy มาก <laughs> อ๋อกูเกลียดเกมนี้ โอเค อ่ะเรามาดูโจดี้โจสตาร์ของเรานะในการแบบ easy อีกแล้วแค่2 skill ก็แตกนะทุกคนนะ ปึ๊บมาทำไปต่อกด skill 1ต่อทุกคนนะ Look at this What the fuck is โอ้ แรงนะทุกคนนะไม่อยากพูดนะแรงมากเลยทุกคนนะ ต่อไปเข้าสู่ช่วงรีวิว skill นะทุกคนนะรีวิว skill skill เดียวเอาไว้ให้เป็นเรานะ ซึ่งเราจะไปรีวิวใน ด่านPink Sun Monkey Raid นะไอ้ลูกลิงสีชมพูนั่นเองนะผมเพราะด่านนี้บอสมันเลือด20,000นะมันถึกหน่อยละจะได้นานๆหน่อยไม่ใช่ไอ้ All For One ตัวของเรามันตายง่ายไปเลยทุกคนนะเราไปเริ่มกันเลยทุกคน อ่ะเรามาเริ่มเกมทุกคนนะ ปิดเพลงตามธรรมเนียมก่อนทุกคนโอเค เริ่มแรก skill หนึ่งของDio Over Heaven ของเรานะก็ อะไรวะ Barrage นะทุกคน Barrage skill หนึ่งมันจะต่อยแบบมูดาเข้าไปนะทุกคนนะ โอ้แค่ต่อยปกติก็ล่อไป 2,800 แล้วทุกคนนะ แค่ต่อย skill หนึ่งก็ 2,800 แล้วแรงใช้ได้นะทุกคนนะ skill สองมันจะหยุดเวลาสักแป๊บหนึ่งแล้วก็ปามีดลงไปนะทุกคนนะไม่ได้ปามีดเดี๋ยวจะมีดตรงหัวนะทุกคนนะปุ๊บปั๊บเนี่ยค่ะโหแรงนะทุกคนแรงเหมือนกันนะ อ่ะต่อไป skill สามนะทุกคน skill สามกับโดนเมื่อกี้นะ skill สามนี่มีความโกงซ่อนอยู่นะทุกคนนะถึงมันจะไม่ แรงมากดูนะไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะทุกคนนะ โป๊ะอีกแค่1,000เดียวทุกคนนะแต่มันมีความลับซ่อนอยู่เดี๋ยวรอดูตอนมันใกล้ตายดีกว่าทุกคนนะ อ่ะ skill โอ้ย skill สุดท้ายนะ skill ultimate เขาก็คือหยุดเวลานะหยุดเวลาโจนะฮะ หยุดเวลาโจเขาจะ ปึ้มหยุดเวลาประมาณ6วินะ6วิแล้วมา combo กับ skill หนึ่งได้คนนะ skill หนึ่งไปต่อยอย่างเงี้ย ป๊อโอ้โหดู damage สิครับโอ้โห แรงแรงเหลือเกินนะทุกคนแรงมาก แถม skill นี้มันแบบทั่ว map นะทุกคนทั่ว map ถ้าใครโดนอยู่เวลานี้ก็จะโดน damage กับการต่อยหมดเลยนะทุกคนของเขาดีจริงนะ แล้วมันเรามาดูความลับของ skill สามทุกคน skill สามนะเราไปกันไปนึงนะ skill สามของเรา ปุ๊บ ปุ้ม ตายเลย มันคืออะไรครับผมตายเลย อะไรเนี่ย ความลับของมันคือถ้ามอนหรือบอสพวกนี้ต่ำเลือดต่ำกว่า 30% นะต่ำกว่า 30% คือตายอย่างเดียวนะตายสถานเดียวนะทุกคนนะ นี่คือความโกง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 ของมันนะทุกคนนะความโกงของมัน เรามาดูตัวต่อไปกันเลยครับผมโจโรโนโจบานาของเรานะ skill หนึ่งเขาจะปักต้นไม้ลงกับพื้นนะทุกคนนะปักงี้ปุ๊บถ้ามอนเข้ามาใกล้ต้นไม้มันจะดีดออกนะทุกคนจะดีดออกงี้แล้วเลือดก็จะฮิวรัวๆฮิวเรื่อยๆอย่างนี้อยู่ประมาณ5วินะทุกคนนะมันจะอยู่ต้นไม้อยู่ประมาณ5วิ ฮิวเลือดแล้วมันฮิวให้เพื่อนนะฮิวหมูให้เพื่อนด้วยอันนี้ขอคือ support ที่ดีทุกคน support ที่ดีมาก แล้วก็ skill สองนะดูดีๆ skill สองนะโคตรจะดูนะ นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละไอ้เหี้ยมูด้ามากเลยทีนี้โอ้เชิด นั่นแหละมูด้ามากไอ้สัตว์ไม่มีเหี้ยอะไรเลย แล้วมาดูที่เด็ดของเขาคือ skill 3นะ skill 3ของเขา ในการยิงไปนะ นี่ มันดีตรงไหนใช่ไหม คือถามว่ามันดีตรงไหนนะแต่คุณจะไม่รู้ความลับของมันคือแม่งโคตรดีนะคนนะถ้าเราลง skill ลงพื้นมันก็เป็นแบบอื่นให้เป็นแมลงป่องพวกนี้ลงต้นไม้ก็จะเอ้ยยังไม่เป็นต้นไม้อีกลงพื้นก็จะเป็นต้นไม้มีต้นไม้นะลองก่อนไปนะ นี่ต้นไม้นี่มันจะโดนหมูเหมือนกันโดนหมูมันใช้ skill ได้หลากหลายมาก แล้ว skill นี้มันโกงยังไงอะพี่มันโกงมากแบบเดี๋ยวนะ ลบก่อน มัน combo กับ skill ulti ได้ ulti ก็คือ Return to Zero นะคนนะ มันจะใครอยู่ใกล้วงนี้ก็จะโดน ulti กับมันนะ
レクイエムだ。
เห็นปะ มันก็จะโดนตรงนี้ แล้วคือความ combo มันคือจะยิงแบบไรเฟิลเนี่ยยะคือแบบไรเฟิลปั๊บปั๊บ ปั๊บเงี้ย ยิงเรื่อยๆอย่างเงี้ยเห็นปะ อันนี้คือ combo คร่าวๆของ skill ulti กับ skill 3แต่ skill 3เราก็มีความลับเหมือนกันคือถ้าเลือดต่ำกว่า 30% อีกแล้วทุกคนนะคือแตกแล้วทุกคนนะ เอาไปเอาไปอันนี้เราจะตายทีเราจะตายเลยอ่ะดูนะ ชีเด เห็นปะ โกงจริงๆนะทุกคนนะยังโกงนะทุกคนนะ ถ้าเราใช้ combo กันก็ยิงรัวๆนะทุกคนนะ ulti อ่ะ ยิงรัวๆเลย เห็นปะ มาเรายิงต่อไปแล้วทุกคนนะโอ้ย ไม่เป็นไรทุกคนนะ skill แรกก็ barrage ตามสูตรโจโจ้ทุกคนนะก็ต่อยอย่างเงี้ย อาจจะต่อยเรื่อยๆเรื่อยๆอ๋อเฮียบอกแล้วกูโอ้ย เจ็บ เอาใหม่นะเอาใหม่นะ ต่อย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 โอ้ยอีกแล้วเหรอวะ ไม่โดนอีกกูไม่เป็นไรนะทุกคนนะเอาใหม่เอาใหม่ <coughs> มันจะต่อย นี่ ก็ เห็นว่าไม่แรงเท่าไหร่นะทุกคนนะไม่แรงเท่ากับศพล่อไป 2,000 แล้วทุกคนนะ skill 2ต่อไปก็ยิงขี้เล็บไปยิงขี้เล็บนี่ก็จะโดนปุ๊บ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 อย่างงี้เฮ้ยดีนะ skill นี้ดีมาก อ่ะต่อไปคือ skill 3เราจะ combo กับ skill 1กับ skill 2ได้นะอันนี้คือของดีอีกแล้วนะ ดูนะต่อยปุ๊บอ้าวเหี้ยว่าวชิบหายแล้วกู โอ้ขออภัยทุกคนนะพอดีว่าวนะว่าวแดก มาเอาไปมึงมามึงมา กูจะพร้อมแล้วพร้อมพร้อมโอ้ยเยี่ยม เยี่ยม กูเชื่อตบเนี่ยพอมันสิ่งนี้ก็ต่อยครับต่อยอากาศได้ก็โดนไหมเข้าเต็มๆเลยปะนี่ ยิง skill 2ได้ต่ออีก ปุ๊บกระโดดเลยโอ้โหโกงยังโกงนะทุกคนนะ เราดู skill ultimate ของเขานะ minigun นะ minigun ดู ยิงเยียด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 ไปแล้วนะ แตกซะแล้วนะ ยิงประมาณเยอะมากเลยนะยิงโคตรรัวเลยเงี้ยยิงเรื่อยๆ อันนี้เป็นแบบ AOE นะถ้าอยู่ใกล้ๆกันก็จะโดนแบบหมูด้วยนะอันนี้เขาดีมากเลยทุกคนนะดีมาก เป็นไงครับผมนะรีวิวครบทุกตัวแล้วมันก็ อย่างโกงนะ ก็นั่นแหละเกมนี้ตัวใหม่มักจะโกงกับตัวเก่าเสมอ ใช่ โกงตัวเก่ามากๆ ตัวเก่านี่แบ็กโกคูคุณอีกอย่างไกลเลยแบ็กโกคูอย่างไกลเลย นะอย่างไกลมาก แล้วอัปเดตหน้า อัปเดตหน้าก็จะเป็นของนารูโตะนะผมอัปเดตของนารูโตะก็จะยิ่งคาดว่าก็ยิ่งน่าจะโกงกว่า3ตัวนี้แน่นอนนะเพราะตัวใหม่ มักจะโกงกับตัวเก่าเสมอ นะฮะ อ่ะสำหรับวันนี้พอแค่นี้นะผมนะได้เวลาไปแล้วหมดเวลาของเราทุกคนนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าโอ้ยเฮียบังน้ำเฮียอะไรกูจะปิดคลิป สำหรับวันนี้ผมพอแค่นี้นะผมนะไว้เจอกันอาทิตย์หน้าไม่อาทิตย์หน้า พรุ่งนี้แหละพรุ่งนี้อัปเดตโอเคครับผมเจอกันบ๊ายบาย